สวัสดีค่ะพบกับช่องใครๆก็ทำได้ Channel by yui กันอีกครั้งนะคะ ช่วงนี้หน้าฝนอาจจะขับขี่รถยนต์ลำบากหน่อยสำหรับมือใหม่นะคะ เวลามองกระจกข้าง จะมีน้ำฝนเกาะ เราจะไม่สามารถมองเห็นกระจกมองข้างคลิปนี้ยุ้ยจะมารีวิวแผ่นฟิล์มติดกระจก ที่ทำให้น้ำฝนติดกระจกได้น้อยลง และทำให้เรามองกระจกด้านซ้ายหรือด้านขวา ได้ชัดเจนขึ้น เราไปดูวิธีแปะแผ่นฟิล์มที่กระจกกันค่ะ บอกเลยว่าทำง่ายมากๆ
ฟิล์มติดกระจกกันน้ำฝนนะคะ ยุ้ยสั่งมาจาก Lazada ในราคา สี่สิบเก้า บาท ไม่รวมค่าส่งนะคะ แกะออกมาข้างในก็จะมีแผ่นฟิล์มทั้งซ้ายและขวานะคะ แล้วก็จะมีผ้าผืนเล็กๆ แล้วก็จะมีแผ่นพลาสติกที่เอาไว้เกลี่ยไล่ฟองอากาศนะคะ
เกลี่ย
เช็ดทำความสะอาดกระจกด้านที่เราจะติดนะคะ ให้เอี่ยม นำแผ่นฟิล์มของเรานะคะ นำมาเล็งก่อนว่าเราจะติดมุมไหน เรามองกระจกข้างก็ติดประมาณนี้นะคะ อันนี้ด้านหลัง ส่วนอันนี้ด้านหน้านะคะ เราจะเอาด้านนี้คือด้านหลังลอกสติกเกอร์ออกนะคะ แล้วก็เล็งไปที่เราจะแปะนะคะ ค่อยๆแปะให้มีฟองอากาศน้อยที่สุดนะคะ ถ้ามีฟองอากาศเราใช้แผ่นพลาสติกที่เขาแถมมาให้นะคะ ค่อยๆเกลี่ยไปเรื่อยๆนะคะ ให้มีฟองอากาศน้อยที่สุด ถ้าไม่ตรง เราก็ดึงออกแล้วแปะใหม่ค่ะ ไม่ต้องขูดแรงนะคะ แค่ค่อยเกลี่ยไปเบาๆค่ะ จุดไหนที่มีฟองอากาศนะคะ ก็ค่อยๆไล่ไป พอเราติดเสร็จแล้วนะคะ ให้ลอกแผ่นฝั่งข้างหน้านะคะออก ถ้ายังมีฟองอากาศอยู่ เราก็ใช้แผ่นพลาสติกไล่ฟองอากาศออก ขูดเบาๆค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แผ่นฟิล์มติดกระจกรถยนต์กันน้ำฝน ฝั่งที่ติดฟิล์มนะคะ น้ำที่เกาะกระจกจะมีเล็กน้อย ส่วนข้างที่ไม่ได้ติดฟิล์มนะคะ น้ำที่เกาะกระจกค่อนข้างเยอะค่ะ หลังจากขับไปสักพักนะคะ ด้านที่ติดฟิล์ม น้ำที่ติดกระจกเริ่มแห้งค่ะ ส่วนข้างที่ไม่ติดฟิล์มก็ยังคงมีน้ำฝนเกาะอยู่ค่ะ เรามาทำกันดูนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย